เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกวิดัตทุกคนกันด้วยนะครับพบกับพี่ The My Six นะครับผมในวันนี้นะพี่มาแจกเกม Car Parking Pro นะครับผมมาแจกอีกแล้วอ่ะนะโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมไป โอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าตัวเกมแล้วนะครับผมก็สังเกตได้เลยนะครับผมว่าเงินน่ะ ผมมีเยอะมากเลยนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะซื้อรถอะไรก็ได้นะเดี๋ยวเราเข้าอู่ก่อนดีกว่า อันดับแรกเนี่ยเราไปแต่งเครื่องนะครับผม เราแต่งสีก่อนนะเอาสีขาวแล้วกันนะมัน หวือหวาดีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราแต่งรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็อันดับต่อไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนแม็กสักนิดนึงนะครับผมมันดูแบบ ให้หวือหวานะเออส่วนอุปกรณ์แต่งเครื่องนะครับผมก็สามารถที่จะซื้อได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะซื้ออะไรนะครับผมอันนี้เลยนะครับสี่แสนอัพไปหมดเลยนะครับอ่านี้ยางหนึ่งหมื่นซื้อเลยนะครับผมเงินเราไม่ลดนะ ดูสินะครับผม เอาไว้หมดเลยนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนแฟชั่นสักหน่อยละส่วนแฟชั่นนะครับผมก็สามารถที่จะซื้อได้หมดเลยนะครับ ที่จริงผมซื้อไว้แล้วแหละนะ ก็ซื้อเกือบหมดทุกอันเลยแหละนะประมาณนี้แหละเออเอาเป็นกางเกงนี้แล้วกันนะครับผมอ่ารองเท้าต้องหาแบบ นี่รองเท้าแตะนะครับผมโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map ดีกว่านะครับผมไป เพราะแผนที่เนี่ยมีกวางเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดันลงทางยาวดีกว่านะครับ อุ้ยแรงเกินควบคุมไม่อยู่เลยนะดูนะครับผมขนาดออกตัวแล้วเนี่ยล้อแบบหมุนเลยนะโอเคครับผมเรามาทางยาวดีกว่านะครับ ไปเลยทุกคน ทดลองแบบใหม่ด้วยนะอ่านี่แล้วสองร้อยเลยทุกคนหู อย่างแรงทุกคนดูดิ เฮ้ย ดูดูดูนะครับผมสามร้อยแตะสามร้อยสี่ร้อยได้เนี่ย เฮ้ย โหดูดูทุกคน เฮ้ยสี่ร้อยนะครับผมโอ้โหโคตรแรงนะฮะ แรงจริงนะครับผมสำหรับรถกระบะที่อัปเดตมาใหม่นี้นะโอ้โหดูดูดูอือหือ โอเคก็มีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็พี่ขอตัวลาไปก่อนละกันสำหรับตัวเกมพี่ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมจะถึง สองพัน ซับแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ขอให้ติดตามตลอดไปนะโอเคนะครับผม bye bye โอ้โหเป็นไงทุกคนตัวแรงนะเนี่ย top เซิร์ฟเอาเรื่อง